สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวโซพลูคาวสกัดเข้มข้นผสมเบต้ากลูแคนนะครับภายใน 1 นาทีเท่านั้นนะครับโซพลูคาวนะครับ1กระปุกเนี่ยมีถึง 60 แคปซูลนะครับ1แคปซูลเนี่ยมีสารสกัดพลูคาวเข้มข้นถึง 400 มิลลิกรัม มีเบต้ากลูแคนจากยีสต์อีก 30 มิลลิกรัมต่อ 1 แคปซูล 1 กระปุกของเราเนี่ยครับสามารถรับประทานได้ 1 เดือนเต็มๆนะครับทานก่อนอาหารเช้า 1 เม็ดครับแล้วก็ทานก่อนอาหารเย็น 1 เม็ดเราเป็นสินค้าที่มีอย.นะครับสามารถตรวจสอบได้ของเราเป็นศูนย์งานวิจัยนะครับถามว่าโซพลูคาวของเราเหมาะกับคนกลุ่มไหนนะครับอย่างแรกนะครับกลุ่มคนที่มีโรคเรื้อรังนะครับเบาหวานโรคหวัดภูมิแพ้ปัญหาเรื่องขับถ่ายนะครับรวมถึงว่าโซพลูคาวสกัดเข้มข้นของเราเป็นสูตรพิเศษนะครับมีสารในการยับยั้งเซลล์ร้ายในร่างกายด้วย รวมถึงในช่วงของโควิดนี้นะครับเราแนะนำว่าโซพลูคาวเนี่ยเป็นเพื่อนคู่ใจของคุณได้เพราะโซพลูคาวช่วยเสริมภูมิให้กับทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ